นั่งนานทำงานหนัก ในเมื่อเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องแลกแล้วล่ะค่ะ แลกกับการทานอาหารเพื่อช่วยบำรุงฟื้นฟูร่างกาย พนักงานออฟฟิศหรือคนทำงานหน้าคอม ส่งผลกระทบต่อสุขภาพได้ไม่ช้าก็เร็วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาการกล้ามเนื้อปวดตึง ปวดตา ไมเกรน ระบบเผาผลาญไม่ดี อ้วนง่าย รวมไปถึงสุขภาพร่างกายโดยรวมที่อ่อนแอลง เอินเวย์ได้รวบรวมอาหารที่ช่วยบำรุงสุขภาพร่างกาย และป้องกันอาการจากการนั่งติดที่นานๆมาให้แล้วค่ะ 1. กลุ่มอาหารที่ช่วยบำรุงสายตา เช่น ผักใบเขียว ไข่ เบอร์รี่ ถั่ว ปลาที่มีไขมันสูง ผลไม้ตระกูลซีตรัส อาหารเหล่านี้มีกรดไขมันโอเมก้า 3 ลูทีนซิงค์ วิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E ช่วยปกป้องสุขภาพดวงตาได้เป็นอย่างดีค่ะ 2. กลุ่มอาหารที่ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญ เช่น สาหร่าย กาแฟ ชา ถั่ว ขิง พริก อกไก่ เนื้อปลา เมตาบอลิซึมคือตัวที่กำหนดความไวของการเผาผลาญแคลอรี่ อาหารเหล่านี้จะช่วยความเสถียรของระบบเมตาบอลิซึม ป้องกันภาวะอ้วนลงพุงนั่นเองค่ะ 3. กลุ่มอาหารที่ช่วยบำรุงสมอง เช่น บลูเบอร์รี่ ถั่ว ธัญพืช และปลาที่มีไขมันสูง อย่าลืมที่จะเติมอาหารให้สมองนะคะ อาหารกลุ่มนี้จะช่วยให้สมองส่วนสีเทาทำงานได้ดี และช่วยชะลอความเสื่อมของสมองได้ค่ะ 4. กลุ่มอาหารที่ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทาน พริกแดง บรอกโคลี กระเทียม ขิง กีวี มะละกอ โยเกิร์ต กิมจิ มิโซะ ผลไม้ตระกูลซีตรัส เพราะมีวิตามินซีสูง และโปรไบโอติก ช่วยเพิ่มจำนวนเม็ดเลือดขาวทีเซลล์และกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้เป็นอย่างดี เพราะสภาพแวดล้อมในห้องทำงาน ถือเป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การแพร่พันธุ์ของแบคทีเรียและไวรัส จึงควรเสริมสร้างความแข็งแรงให้ระบบภูมิคุ้มกัน โดยอาหารเหล่านี้ค่ะ ระบบภูมิคุ้มกันของเราเปรียบได้กับป้อมปราการที่ยิ่งใหญ่ ทำหน้าที่คอยปกป้องร่างกายจากสิ่งแปลกปลอมและโรคภัย การมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เราป้องกันตัวเองจากโรคต่างๆ ได้เป็นอย่างดีค่ะ เอินเวย์ได้คัดเลือกสมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ ซึ่งเน้นการเร่งซ่อมแซมฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกัน เสริมสร้างม้ามให้แข็งแรง ซึ่งม้ามมีหน้าที่ควบคุมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ปรับความสมดุลของร่างกาย เร่งสร้างภูมิคุ้มกันเชิงบูรณาการ เพื่อเป็นเกราะป้องกันของร่างกายจากไวรัสและโรคภัย การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02 751 4399